ค่ะ ก็มาถึงไวยากรณ์ตรงที่ 5 ของบทที่ 10 แล้วนะคะเรื่อง
เพราะว่าอย่างเงี้ยเขาบอกเขาจะเปิดวันที่สองแล้วเขาไม่ชัวร์เหมือน กันเขาก็ถึงบอกว่าน่าจะเลื่อนเลื่อนเลื่อนออกไปถ้าสมมติว่ามันมีคนไม่ลง
verb must นะคะตัด must ทิ้งแล้วเติมคาตะค่ะ คันจิตัวนี้นะคะ อ่านว่าคาตะ ใช้ผสมกับกริยาลูก
อืม
must นะคะ แล้วกลายเป็นคำนามค่ะแปลว่าวิธี
นั่นแหละ
วิธีอะไรก็ว่าไปนะคะ ดูตัวอย่างกันค่ะ อันนี้คาคิมัสแปลว่าเขียนใช่ไหมคะ
อืม
ตัด must ทิ้งบวกคาตะเป็นคาคิคาตะ
แต่ว่าห้องนี้เขาก็คงไม่สนใจกันแล้วอะมั้งมีเด็กที่หน้ามันต้องเท่านั้นแหละ
คาคิคาตะ แปลว่าวิธีเขียนค่ะ ต่อมานะคะอิคิมัสแปลว่าไป
อืม
อิคิมัส
ก็คงต้องรอประกาศ
ตัด must ทิ้งค่ะบวกกับคาตะเป็นอิคิคาตะ อิคิคาตะ แปลว่าวิธีการไปนะคะ
อืม
มาดูประโยคตัวอย่างในการใช้ คำนามคาตะกันดีกว่าค่ะ
อืม
どんなの使い方かわかりますか？
ก็ถ้าสมมติว่าเดี๋ยวพี่เปาสั่งก็ครั้งสุดท้ายน่าจะได้มั้งพี่โท
どんなの使い方かわかりますか？
ก็ต้องโทรก็ไม่อยากก็ฟัง
อันนี้เขาก็บอกว่าเข้าใจ
ถ้าสมมติว่าเปิดคอร์สไม่ได้จริงเดี๋ยวเรา
วิธีการใช้ どんなหรือเปล่า
ไปสอบไปด้วยกันดีกว่าของพี่ไปเรียนฟอร์เมชั่นอะแล้วก็เรียนคอร์สนั้นรอแล้วก็ดูได้เองจะเปิดเมื่อไหร่เราค่อยกลับมา
เข้าใจ วิธีการใช้ どんなหรือเปล่า ก็ わかりますเข้าใจใช่ไหมคะ
สอบไม่จบ
เข้าใจอะไรใช้คำช่วยกะ
อืมเดี๋ยวอาจจะได้โทรหาพี่เปาว่าเรียนไม่ติดตามทันเพราะบอกติดต่อพี่เปาไม่ได้เหมือนกันสงสัยไม่รับสาย
ข้างหน้ากะต้องเป็นคำนาม อันนี้ 使いますแปลว่าใช้ใช่ไหมคะ 使いますตัดますทิ้งเป็น使いแล้วเติมคาตะเป็นวิธีใช้
อืม
วิธีใช้เป็นคำนามใช่ไหมคะ
ตอนนี้มันก็เลยเหมือนแบบมีแค่แปดคนจากกันแล้วแบบว่าห้อง 11อืม
การที่จะขยายนาม どんなก็เป็นคำนามเช่นเดียวกัน ดังนั้นเอาคำนามไปขยายคำนามต้องใช้คำช่วยโนะค่ะ ค่ะ
อืม
ต่อมานะคะこれから
ไม่รู้อะไรของความเพิ่มหรือว่าอะไร
この科の新しい漢字の書き方を教えます。これからこの
อืม
科の新しい漢字の書き方を教えます。เขาก็บอกว่าตั้งแต่ตอนนี้นะคะこれからแปลว่าตั้งแต่นี้ไป
อ๋อ
โอเชมัสคือสอน สอนเรื่องอะไรใช้คำช่วยโอค่ะ
เขาปิดเหรอ เอาไม่ไม่เหรอ
ต่อมา หน้าโอต้องเป็นคำนามใช่ไหมคะ คาคิคาตะเป็นคำนาม
อะไร
มาจากคาคิมัสที่แปลว่าเขียน ตัดมัสทิ้งเติมคาตะก็เป็นวิธีเขียน
ปิดอะไรไทย ญี่ปุ่นไทย
ใช่ไหมคะ ต่อมานะคะ ก็อันนี้
อ๋อ
เขียนอะไรเขียนคันจิค่ะ
อ๋อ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 
คันจิใหม่ อาตาราชิคันจิ adjective อีก
ได้ได้เอาแล้วแบบก็
สามารถขยายคำนามได้เลย
เนี่ยเดี๋ยวไปได้ไปแต่นี้กัน
แล้วก็เอาคำนามไปขยายคำนามใช้คำช่วยโนนะคะ
แต่จะไป ร้านกันจะที่ เออ
ต่อมา
แล้วแกไปซื้อของใส่วิธีการเก็บเงิน
โคโนะค่ะแปลว่าบทนี้ค่ะ คำนามขยายคำนามเช่นเดียวกัน ก็เลยต้องใช้คำช่วยโนะ
เออก็งงง
ประโยคนี้ก็จะแปลได้ว่า จากนี้ไปจะสอน
แต่ว่าไก่มันไม่รู้ว่าบทมัน
วิธีการเขียนคันจิใหม่ในบทนี้